อ่าสวัสดีครับอ่าสวัสดีคุณผู้ชมก็นี่เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ ที่เราจะมา unbox เกมให้ดู งวดนี้ผมจะ unbox สามแผ่นรวดเลยนะครับ ก็มีเกม Xbox เกมหนึ่งเอ่อตัวนี้ พี ที แล้วก็มี พี เอส พี เกมครับ เดี๋ยวจะมาให้ดู ก็ผมแกะไปเรียบร้อยแล้ว แต่ของอยู่ครบแน่นอนไม่ต้องกลัวว่าจะเสียอะไร อ่ามาเริ่มที่เกมแรกเลยครับ เกมนี้ก็เป็นเกมของค่าย Atlus นะครับ อืมก็มีผลงานดังๆอย่าง Persona อ่า Catherine นั่นเอง เกมนี้ก็เป็นเกมเรทสำหรับผู้ใหญ่ เอ่อผู้ใหญ่เลยครับเกมนี้ ก็จะเป็นเรื่องราวให้เราปีนบล็อกขึ้นไปเรื่อยๆ เราตกอยู่ในฝันร้ายนะครับ จากคำสาปของ ของเอ๊ะไม่อยาก spoil <laughs> ก็เนื้อเรื่องมันก็ค่อนข้างจะเป็นผู้ใหญ่นิดนึง ตัวนี้เป็นโซนหนึ่งครับ ก็ถอยมาก็ราคามันก็ เออมันก็ไม่แพงเท่าไหร่นะ เพราะผมก็เกมนี้มันออกนานแล้ว ไม่ใช่ชุด limited อะไรธรรมดา ตัวนี้จะเป็นเออ เออเสียงจะเป็นอังกฤษครับ เมนูเป็นอังกฤษโอเค เล่นกันรู้เรื่องเลย ก็ผมก็จบไปแล้วนะครับ เกมนี้ก็ยากพอสมควร ซึ่งผมจบของ Xbox นะครับ ยากกว่านี้อีก อ่า unbox ให้ดูอะไรข้างใน มีแผ่นบูเล่ อืม สกรีนมาค่อนข้างสวยนะครับ Catherine ก็เกมนี้ผมก็สนุกนะครับ ถือว่าสนุกได้เลย กราฟิกก็โอเค ไม่ถึงกับร้ายแรงมากครับ ก็สนุกสนุกก็ cutscene ก็จะเป็นในเรื่องแนวแนวผู้ใหญ่นะครับ นี่ก็เป็นคู่มือมัน ก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมากคู่มือมัน ในเรื่องนี้ตัวเอกของเราครับวินเซนต์บ็อก เออชื่ออะไรนะครับวินเซนต์บุ๊กโอ จะเป็นหนุ่มเงินเดือนที่ต้องตัดสินใจแต่งงานแล้วมาเจอเรื่องร้ายๆคือเขาจะฝันทุกคืนครับ เออจะฝันร้ายทุกๆคืน หลังจากที่ได้นอนกับผู้หญิงที่ไม่ใช่คนที่ตัวเองจะแต่งงานด้วย การตัดสินใจครั้งใหญ่มันก็ขึ้นอยู่กับเรา ซึ่งเกมนี้ก็มีฉากจบหลายแบบนะครับ อืม โอเค ก็เสร็จไปแล้วเกมหนึ่ง ของ พี เอส สาม นะครับ อ่า เกมต่อไปก็ผมขอเลือกเป็น นี่ก่อนดีกว่า <laughs> ซึ่งว่าดังพอสมควร ผมได้แผ่นนี้ก็เออ ขอโทษคุณหมีด้วยนะครับอ่าผมเก็บไม่ไหวแล้วคือ ก็ถอดซีลออกมาเรียบร้อยแล้วนี่ เออก็สัตว์เออผมซื้อจากร้านคุณหมีนะครับ ก็เว็บไซต์ขายเกมเก่าๆ โอ้ตัวนี้เป็นของ พี เอส พี เกมนี้ก็โหดังใช้ได้ครับ Final Fantasy นะครับ Crisis Core Final Fantasy เจ็ด ครับ เป็นเรื่องราวของแซก เอ่อ Soldier First Class นักดาบนะครับ ก็ถือว่าเป็นดาบที่สุดยอดมากเลยอ่ะผมจะมา unbox ให้ดูเลย ก็เล่นจบไปเรียบร้อยแล้ว เนี่ย ตัวนี้จะเป็นโซนสามครับ เสียงเป็นอังกฤษ เมนูเป็นอังกฤษครับ อังกฤษหมดทุกอย่าง ตัวนี้ก็รู้เรื่อง อ่า unbox ให้ดู อืม นี่ครับ ข้างใน ก็จะมีแผ่น ยู เอ็ม บี ของของ พี เอส พี นั่นเอง อืม อืม นี่ แล้วก็นี่ครับ <laughs> เป็น ดี แอล ซี เอ่อ ดี แอล ซี เทม นะครับ ก็มันเก่าแล้วครับ ผมให้ดูเอาไปเลยแล้วกัน เพราะว่ามันหมดอายุแล้วตั้งแต่วันที่ เอ่อ เท่าไหร่นะ สามสิบเอ็ด ธันวาคมปี สองพันแปด ก็ใครอยากโหลดก็เอาไปเลยครับ ผมให้ <laughs> ทุกทีผมจะปิดนะครับ ก็จะสังเกตได้ นี่มีสกินด้วยครับ ปกข้างหลัง อ่า แน่นอนทีเดียวครับ เรื่องราวของวีรบุรุษครับ ผู้ที่เป็นตำนาน ก็ถ้าใครเคยดูหนังก็จะเป็น เอ่อ เพจก็จะเป็นข่าวนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นในเรื่องก่อนหน้านั้น สนุกมากเลยครับ แนะนำให้เล่น คนที่มี พี เอส พี มาดูตรงส่วนคู่มือกันมั่ง อืม มีตัวโบชัวแถมมา โบชัวข้างหลังไม่มีอะไรนะ แนะนำระบบการเล่น บางๆ แล้วก็คู่มือธรรมดาครับ มีอะไรมาก แนะนำการเล่นเทคนิคนิดๆน้อยๆ ไม่ถึงกับเป็นบทสรุปครับ ขอให้เล่นเกมได้เท่านั้นเอง อ๋อ เปิดไม่หมด <laughs> อ่า แล้วก็เกมที่สามครับ เกมนี้ก็ผมเชื่อว่า <laughs> ในเมืองไทยก็ไม่ค่อยมีคนซื้อแน่นอน ผมคิดว่างั้นนะ ถ้าซื้อก็เป็นส่วนน้อยครับ มันอากาศมันร้อนนะครับ ตากล้องเราเหงื่อแตกเลยทีเดียว <laughs> ตัวนี้ก็ผมแนะนำเลยว่า ผมขอบอกเลยว่า เออไม่ค่อยมีคนเอามาแน่นอนครับ เกมนี้คือ ชับ ฮะ นี่ Final Fantasy สิบสาม ของ Xbox นะครับ อืม ของ พี ที จะเป็นสามแผ่น เอ้ย ของ พี ที เป็นหนึ่งแผ่น ตัวนี้จะเป็นสามแผ่น ก็ผมแน่นอนแล้วว่าคนหาซื้อน้อยแน่นอน เพราะ Xbox ก็รู้ๆกันอยู่ว่าก๊อปกันกระจุย และเป็นแค่แผ่น ดี วี ดี ตัวนี้ผมซื้อวันแรกเลยนะครับ แต่นี่ก็เอามา unbox ให้ดูกันทีหลัง แต่ของอยู่ครบแน่นอนครับข้างใน อ่า ผมจะเปิดให้ดูเลยละกัน ปึ๊บ อืม ก็จะมีเมนูตามปกติครับ อืม จะเห็นว่าคนไทยไม่ค่อยเอาคลิป Xbox มา unbox กันเท่าไหร่ หรือว่ามีผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ก็ขออภัยด้วย อ่า ผมจะเปิด เดี๋ยวเอาเมนูออกก่อน สกินข้างหลังมีอะไร อันนี้เป็นแผ่นหนึ่งครับ จะเป็นรูปหน้า Lightning อ่า ส่วนนี้แผ่นสองเป็นรูปสโนว์สามแผ่นก็เป็นแค่ ดี วี ดี ครับ ก็จุความจุมันจะน้อยกว่า อืม แล้วก็ส่วนนี้ก็ยังเป็น อันนี้ก็แนะนำเทคนิคการเล่นเล็กๆน้อยๆดูก่อนครับ อืม ดูกันอีกรอบหนึ่ง ก็ Final สามก็ลุ้นๆอยู่นะครับ แรงกดดันมันก็ค่อนข้างเยอะนะ เกมนี้ เพราะแฟนๆบอกว่ามันไม่เหมือนเดิม อันนี้ก็โบชัวเมื่อกี้โชว์ให้ดูแล้วใช่ไหมครับ อ่า นี่ แล้วนี่ก็เป็น หนังสือธรรมดาครับ เป็น แนะนำนิดหน่อยนี่จะมีราคาตัวละครนี่ Lightning ครับ Lightning Snow Serah ตัวนี้สองคนนี้เป็นพี่สาวน้องสาวกัน ตัวนี้ลาโอฟแซกแอฟโฟเราแล้วก็ฟางครับ อาจจะได้ไม่เต็มชื่อนะ ต้องรวบรัดนิดนึงตากล้องเราเหงื่อแตกเลย วันนี้อากาศมันร้อนมาก เอาละครับ ดูได้พอ พอเข้าใจ เดี๋ยวเลี้ยงให้ดูเลย อืม ก็อันนี้แกะแล้วครับคุณบีซื้อเรื่องมายังไม่แกะเลยก็ผมก็แกะแล้วทลายสิ่งไปเรียบร้อยแล้ว ลองเล่นไปเรียบร้อยแล้ว อ่า อ่า นี่คือการ unboxing ครับสามเกมรวดครับ ขอบคุณครับที่รับชม